Can you tell me a little bit about yourself? Uh, my name is a t ช h a n Ah, an uh, you can call me Nun. I am ไทยจบค่ะ No, a a little bit about yourself. แปลว่าเล่าประวัติตัวเองมาคร่าวๆไม่ใช่เล่าสั้นๆ My name is Natchanan. You can call me noon. I am Thai. Uh, my father's name is Topchai. My mother's name is Song Ying. And in free time. I like to play badminton and uh, listen to music. And uh... Uh, uh... Can you tell me about your career? Korea. career, Korea. yeah, Korea. uh, No, I haven't been to Korea. I'm wow. <laughs> Career คือประเทศ Career คืออาชีพ Career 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 ทีเดียวมันจอดเสียงเหมือนคล้ายๆกันมากเลยอันนี้ Career อาชีพใช่ไหมคะอาชีพครับเล่ามาเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยหนูหนูเคยทำงานอะไรบ้างนะเล่ามาเลยครับอ๋อ I I used to be pretty You're still pretty No Not anymore I used to be pretty I think she's still pretty. You're still pretty. Oh, I used to be pretty. You should say that. y o u n e not now. หนูกำลังจะบอกว่าหนูเคยเป็นเพจตี้มาก่อนใช่ไหมลูกใช่ค่ะพี่โอเคบอกว่า I used to be a model. I used to be a model. อ่าใช่เป็นเป็นพวกสาวพจตี้เนี่ยนะจะเป็น model อะไรก็ได้จะเป็นพวก PR PR girls ก็ได้โอเคโอเค and what else what else and uh, I used to be a co co ต้องพูดให้เต็มนะลูก coordinator Ator, คือผู้ประสานงานใช่ไหม oh. จ๊ะอ๋อโคโยตี้คับพี่ค keep that to yourself น keep that to yourself คือเก็บไว้เองไม่ต้องบอกใครก็ได้ไม่ต้องบอกทุกคนทุกเรื่องอ๋อคเอออ๋อ that's all โอเค so what what do you do now Uh, I'm talking to you. <coughs> no, no, I mean, uh, what do you do now uh, for, for, for work? What do you do now? What do you do now what do you do what are you doing now, what what do you do now, what do you do now? I work at ABC Furniture. Oh, how uh, long have you worked there? I worked there two years ago. So, where do you work now? I work at ABC Furniture. How long have you worked there? I worked there two years ago. So what about คุณหัวหนาครับท่านหัวร้าครับผมขอท่านหัวหน้าครับผมขออนุญาตแทรกนะครับไอ้หนูหนูทำงานอยู่ไหนลูก ABC Furniture พี่และหนูทำมานานยังสองปีแล้วค่ะ๋อบอก I have worked there for two years นั่นแปลว่าหนูทำมาสองปีแล้วเมื่อกี้บอกว่า I worked there two years ago แปลว่าหนูทำเมื่อสองปีที่แล้ว <laughs> uh, <laughs> I've worked there for two years. Oh yeah. for, two years. That's that's okay. year. for two years. So uh, when do you want to start? Mm. Uh, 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 uh yeah, I can start uh, the day uh, after yesterday. Well huh? the day after yesterday. That's, yes. that's today. Okay. Oh no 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 uh, the day before tomorrow. <laughs> oh the day before tomorrow. <laughs> yeah. พรุ่งนี้อ๋อ today alright let's start today ทำไมหนูไม่พูดสั้นๆ I can start today สิคะไม่ใช่ค่ะพี่หนูอยากเริ่มเมื่อไหร่ลูกหรือนี้ค่ะอ๋อ the day after tomorrow วันหลังวันหลังพรุ่งนี้มันชื่อเหมือนกันวันมะรืน the day after tomorrow alright that works congratulations เราจะจ i างค o ณ hire สูงขึ้นหนูยมีสูงไม่พอเหรอคะพี่โอ้ไม่ใช่ครับ hire ก็แปลว่าสูงขึ้นหรือสูงกว่าครับผมแต่ณจุดนี้คือ H I R E hire you we're hire gonna you ก็แปลว่าเราจะจ้างคุณครับแต่ก็เราดูจะได้งานได้งานแล้วลูกจริงเหรอครับพี่พูดได้ที่สุดของคุณพ่น แต่ก่อนจะเริ่มทำงานนะครับแนะนำให้ไปทำทำให้ปราสาที่เป็นไฮเออร์ตังนี้ได้เลยครับสูงขึ้นตัวนี้ไม่งั้นนะครับเดี๋ยวเจ้านายจะไฟล์เราอยู่ครับผมไฟล์เราอยู่แปลว่าอะไรเหรอคะแปลว่าไล่ออกแล้วเดี๋ยวเจอกันวันนั้นนะครับผมนายเลยค่ะคุณรอพอครับคุณรอพอรอพอครับได้ข่าวว่าโจรเข้ามาในออฟฟิศคนแล้วครับผมจะไปยึดทำไมเราก็ไปนี่ครับผมคุณผู้ชมครับ เวลาฝรั่งสัมภาษณ์งานคุณก็จะบอกว่า tell me a little bit about yourself ก็จะแปลว่าให้เล่าประวัติของตัวเองคร่าวๆสักหนึ่งครับไม่ใช่แนะนำตัวเองสันส้นๆนะครับคำต่อไปก็คือ career career จะออกเสียงคล้ายๆกับประเทศเกาหลีซึ่งจะแปลว่าอาชีพไม่ได้ออกเสียงว่า carrier นะครับเหมือนที่ชาวไทยชอบพูดเพราะ carrier carrier จะแปลว่าพาหานำโรคหรือพาหนะนำสิ่งของอะไรมาบางอย่างนะฮะ Pretty ก็จะแปลว่าสวยหรือจะแปลว่าค่อนข้างก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่น you are pretty pretty ugly ก็จะแปลว่าเธอค่อนข้างน่าเกียดแต่ถ้าเป็นอาชีพ pretty ที่บ้านเราชอบเรียกกันเราจะเรียกว่า a model หรือจะเรียกว่า PR girl ก็คือเป็นสาว PR คือ public relations นั่นเองครับต่อไปนะครับคำถาม what do you do now จะแปลว่าตอนนี้ในชีวิตของคุณคุณทำอาชีพอะไรถ้าในหนังสือก็ตอบว่าเรียนทำงานก็ตอบว่าทำงาน แต่ถ้าจะถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่จะต้องใช้ w h a t are you doing now ครับต่อไป two years ago จะแปลว่า2ปีที่แล้วแต่ถ้าระยะเวลา2ปีจะใช้ f o r two years นั่นเองครับต่อไปก็จะเป็นคำว่า hire กับ fireh-i-r-e ก็คือจ้างออกเสียงเหมือน hire ที่แปลว่าสูงกว่าแล้วสูงขึ้นครับส่วน fire ที่แปลว่าไฟไหม้นะฮะก็จะแปลว่าไล่ออกแต่นั้นครับเขาจ้างคุณ they hire you และเขาไล่คุณออก they fire you นั่นเองครับ สุดท้ายจริงๆก็คือวันมรืนนี้กับเมื่อวานซืนที่ผ่านมาวันมรนืนนี้ the day after tomorrow วันหลังพรุ่งนี้ส่วนเมื่อวานซืนที่ผ่านมาก็เป็น the day before yesterday วันก่อนเมื่อวานนั่นเองครับ